ข่าวดีแจกเงินบัตรคนจนอาจจะได้รับสูงสุดคนละ หนึ่งหมื่น บาท ใครมีบัตรคนจนบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็นำข่าวสารสาระดีๆมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับหัวข้อข่าวคลิปนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาจากประกันสังคมสูงสุดคนละ หนึ่งหมื่น บาทไม่เกินนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่มีสิทธิ์จะได้บ้างนะคะ มีหลักเกณฑ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจค่ะด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ จากกรณีที่ครม.นะคะ ได้มีการอนุมัติจ่ายเยียวยาผู้ประกันตนและอาชีพอิสระในพื้นที่สีแดงเข้มทั้งหมด สิบสาม จังหวัด ครอบคลุม สิบสี่ หมวดอาชีพ ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการโควิด สิบเก้า ฉบับล่าสุดนะคะ ซึ่งคนที่เป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็สามารถรับเงินเยียวยาได้อีกด้วยนะคะ รวมถึงผู้ที่ถือบัตรคนจน เรื่องนี้ก็มีคำถามนะคะ ว่าผู้ที่ถือบัตรทอง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือสวัสดิการต่างๆของทางภาครัฐเนี่ย เมื่อสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้วจะกระทบสิทธิ์หรือไม่ ยืนยันนะคะว่าไม่มีผลกระทบแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์การรักษาพยาบาลร่วมกับบัตรทองและสวัสดิการของทางภาครัฐต่างๆเนี่ยที่เคยได้รับได้เหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่ได้เพิ่มก็คืออย่างเช่น สิทธิ์ที่ได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วยหรือสิทธิ์ที่ประโยชน์กรณีเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตนะคะ ก็จะได้รับค่าทำศพเพิ่มเติมด้วย ห้าหมื่น บาทนะคะ จากประกันสังคมเพิ่มขึ้นมาทันทีเลย และถ้าหากว่าเข้าหลักเกณฑ์นะคะ อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบสาม จังหวัดครอบคลุม สิบสี่ สาขาอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการโควิด สิบเก้า ที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท หากว่าสมัครภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะนอกจากนี้นะคะ บุ๋มก็ไปดูที่ เฟซบุ๊ก สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยมาตรการที่เปลี่ยนแปลงของหน่วยงานว่าขณะนี้มีการงดรับสมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และงดติดต่องานที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ ถ้าหากใครมีความจำเป็นต้องติดต่อสามารถทำได้ผ่านช่องทางอื่นๆแทนนะคะโดยช่องทางการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ โดยที่ไม่ต้องไปทำเรื่องที่สำนักงานก็มีดังนี้นะคะ อย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น และเคาน์เตอร์เซอร์วิส บิ๊กซีทุกสาขา ธนาคาร ธกส ทุกสาขา หรือสายด่วน หนึ่งห้ ห้าศูนย์หก หรือสุดท้ายเลยก็คือเว็บไซต์ประกันสังคม และในส่วนของบัตรคนจนนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ถือบัตรคนจนและมีมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ของประกันสังคมนะคะ สามารถนะคะที่จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้ด้วย และจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ใน สิบสี่ สาขาอาชีพที่เขากำหนดนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะพี่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของทางช่องเป็นครั้งแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ